ในคลิปนี้เราอยู่กันในเกมรางตุยใช่ครับผม ตามกระแส แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงครับผมว่าผมจะไปแอบเล่นมาก่อนดูนี่สิ รถไฟเริ่มต้นเลเวลศูนย์สถานะไม่มี ผมยังไม่มีเลย เพราะฉะนั้นผมหาคนแบกดีกว่า ซึ่งผมได้ละ นี่โอเคเลยมา มีคนญี่ปุ่นแฝงมาด้วย เอ้ยเอาล่ะ อยู่ที่ไหนกันเนี่ย อุ้ย มีรางรถไฟด้วยว่ะ อ๋อ เกมรางก็เกี่ยวกับรถไฟเนาะโอเค แล้วภารกิจคือลากทองคำไปที่แท่งเพื่ออะไรวะ โอ้ยแล้วตอนนี้เราได้พลั่วมาด้วย โอ้โหพลั่วขึ้นสนิม ตอนนี้เรามีตังค์ยี่สิบบาทซื้ออะไรได้บ้าง เอ้ย คุณผู้หญิง โอ้ เป็นการเดินทางที่มีความสุขแน่เลย อันนี้การมี เอ้ย ร้านปืนเหรอ โอ้เดียมโอเค เอาปืนไปด้วยดีกว่า <laughs> น่าจะได้ใช้ เกมรางตัวน่าจะต้องใช้ เอ้า วาง อ๋อ เราต้องซื้อของเหรอ ใช่ไหม เออเว้ย เอาแล้วทำไมกินไม่ได้แล้วอ่ะไหนดูซิปืนราคากี่บาทไม่แพงหรอกมั้งปืนก็ หายไปครึ่งหนึ่งตังค์ไม่มี โอเคถ่าน อ๋อ รถไฟนี่มันต้องใช้ถ่านเหรอ ใช่ไหมมันมันใช้ถ่านไหมเนี่ย เชื้อเพลิง โอเค ใช่ใช่ใช่ใส่ใส่ไงอะใส่ไงวะอ๋ออ๋อเดี๋ยวมีอะไรบ้างเนี่ย เอ่อเอ้ยอย่าบังสิครับคุณผู้หญิง มีเวลาครับผมสิบโมง เชื้อเพลิงอู้เยอะอยู่นะ แล้วก็ระยะทาง หกเอ็ม แล้วเหลืออะไรเนี่ย เอ้ย เหลือเหลือเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือผู้โดยสารคนหนึ่งไปไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ โอเค ไป ออกเดินทางได้สบายใจละ โอเคผม ตอนนี้เราเดินทางออกจากที่เราอยู่ตรงนั้นมาละ เอ้ย แล้วน้ำมันหมดเร็วไปไหมเนี่ย ชิป ผมอยากรู้ว่าบนรถไฟนี่เราควรกระโดดเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราไม่ควรกระโดด โอ้เกมนี้สมจริงว่ะตามหลักฟิสิกส์เป๊ะเลย เฮ้ย มีบ้านตรงนั้นเฮ้ย จอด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 มึงไม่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 จอดหน่อยเหรอ เฮ้ย หมานี่ใช่ไหมหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันจะโจมตีเพื่อนเรา เออเออเออหลังหลังหลังเข้าหลังเข้าไอ้หนูไอ้หนูว่าเพื่อนกูตายว่ะเดี๋ยวช่วยเพื่อนตีก่อน นี่ไงนี่ไงไอ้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 เออกูโดนกัดกูโดนกัดนี่ตายตายเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเออนั่น เอาเพื่อนตายเลย ไม่น่าเลยเพื่อนโอ้เดี๋ยวไอ้นี่ก็เป็นเชื้อเพลิงได้เหรอรออะไรครับแล้วมีอะไรเนี่ยเปลี่ยนแกนหมุนอ๋อตึ๊ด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 โอ้ยไร้สาระไปถ้าเป็นเชื้อเพลิงได้มันจะเพิ่มได้แค่ไหนกันเจียวมันเท่านี้ก็โอ้เยอะอยู่เลยแต่เพื่อนตุยแล้วว่าโอ้ฮะมึงดิ้นได้ไงเนี่ยเฮ้ยมึงดิ้นได้ไงวะอะไรในบ้านมีอะไรไม่เอ่ยเอ่ออุ้ยมีเก้าอี้เหรอแล้วก็รูปภาพ เป็นเชื้อเพลิงได้มีคุณค่า รออะไรล่ะเชือกก็เป็นเชื้อเพลิงได้ขยะอะไรเป็นเชื้อเพลิงได้เอาไปหมด แต่เพื่อนเอาไงดีเนี่ย เอ้ยและเอาเพื่อนไป ใส่ได้ปะวะ <laughs> เพื่อนกลายเป็นศพทั้งทีเราต้องใช้ให้มีประโยชน์ครับผมโอเคเติมเชื้อเพลิงเรียบร้อยทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยเอาไปใส่ในเตาเดี๋ยวนี้เอ้ย come on bro ขออนุญาตเอาของไปเด้อกระเป๋าของ ที ที เอ็น เนี่ยดูซิมันใส่ได้เปล่า Nope. เฮ้ยแล้วมึงดิ้นมาถึงนี่เลยเหรอเออเอามันมาด้วยก็ได้นี่มามาเออเอาเอามันขึ้นรถมาด้วยไป <laughs> ขอโทษทีว่ะ ฮะเฮ้ยนี่มึงเอาติดไว้อย่างนี้เลยเหรอเออ ถือว่าประดับรถไฟแล้วกันเนาะชีพละมืดละอันตรายละตอนมืดคงไม่มีอะไรหรอกมั้งใช่ไหมคุณผู้หญิง แม่ชื่ออะไรเนี่ยพี่เชียนโอเค เฮ้ยน้ำมันหมด หมดเกลี้ยงเลยไอ้ไอ้นี่มันเป็นเสบียงได้ปะเนี่ยผมอยากรู้อุ้ย เอ้ยไอ้ซอมบี้ใช่ไหมเนี่ยนี่ไงนี่ไง นี่เอ้ย อุ้ยซอมบี้ซอมบี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งเร็วจังวะอืออือชิปชิปชิปกูขึ้นรถไฟก่อนไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อันตรายจ้ะละโอเคเพื่อน เดินเอาเด้อ <laughs> เพราะว่าไม่นานเดี๋ยวอ่าเรียบร้อยเขาออกเกมหมดแล้ว หุย อะไรวะน่าเราไปหาเรื่องเขาดีป่ะวะอันนั้นรูปทรงมันคืออะไรวะมองไม่ออกเหมือนคนขี่ม้าอุ้ยไม่ยุ่งดีกว่าแต่ว่า เราไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้เพื่อรอเกม ไปแจมสักหน่อยแล้วกันไปขอเข้าร่วมแก๊งเขาน่าจะให้เข้าอยู่หรอกเอ้ย สหายเข้าร่วมแก๊งได้เปล่า เอ้ยเดี๋ยวขอเข้าร่วมแก๊งได้เปล่าพอดีเอ่อรถรถไฟเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทองคำรางรถไฟกันเฮ้ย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 นี่ไงล้มล้มนี่ไงนี่นี่นี่อ่า ไม่ยอมเว้ยไม่ยอม ตัวต่อตัวกูดิ เออเออ อ่าเรียบร้อย โอเคเอาใหม่ครับผมไม่มีพลาดอีกแล้ว เอาเกมนี้มีเสียงหรือเปล่าปิดไว้ทำไมวะ <laughs> เอาล่ะลากทองคำไปที่โต๊ะพี่เพื่อขาย เอ้ยเอ้ย come on bro เดี๋ยวผมทำเองทองคำทั้งทีเอ้ามึงวางเลยนะ สวยกูเก็บอ้าวไม่ได้สักอย่างโอเคเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าเรามีอะไรที่พอซื้อได้บ้างยี่สิบบาทเราซื้อถ่านเหรอแต่ว่าเหมือนถ่านเราต้องใช้เยอะๆฮะมันเท่าไหร่ยี่สิบบาทพอดีเป๊ะจัดโอ้โหถ่านเต็มเลยเหรอสุดจัดเฮ้ยมึงรวยจังวะ คุณเอ่อดุ้งดังดิ้งเอามาด้วยด้วย ชื่อคนมันเนี่ยมึงเป็นคนเฝ้าที่นี่เหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะไม่ไม่ต้องตามมาเพื่อนแค่มาสำรวจเฉยนี่ไงนี่ไงรถไฟไปละ โดดเลยครับนี่ไงมาแล้วเพื่อนไปลุยเลยดีกว่าโอ้เรามีสี่คนแล้วเนี่ย ป่าเข้าครัวซองมาจากไหนวะไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรเอ้ยอย่าโดดถ้าโดดมันจะเป็น เออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยขากูขากูโอ้ help me please เออขอโทษทีโทษที พอดีซุ่มซ่ามไปหน่อย กูโดนด่าชัวร์อะไรอย่างนี้โดนด่าชัวร์หยุดพี่ไม่กระโดดขอโทษครับ <laughs> เอ้าแล้วมึงจะ <laughs> เฮ้ยหยุดหยุดหยุดมีคนมีคนลงมีคนลง หยุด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 หอยออุดอหยุดหยุดก่อนหยุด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 มีมีคนโดดอ้าวโดดไปสองคนแล้ว โอ้ยกูก็จะลงอีกคนหนึ่งหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเออ สงสัยบอกช้าไปว่ะชีฟแล้วแต่แถวนี้ไม่มีบ้านเลยอ่ะ โอเคไม่ต้องห่วงตราบใดที่เราอยู่บนรถไฟเดินได้ ก็ไม่มีปัญหาอะไร กับซอมบี้ไหนดูน้ำมันซิอุ้ยครึ่งนึง สบายอยู่ ใช้ได้อยู่เออถือพวกขึ้นสนิมรอเลยอีกไม่นานก็น่าจะหมดละไฟไหม้เหรอ เฮ้ยแจ๋งแล้วแจ๋วเลยแต่ว่ามัน มันเป็นมิตรเราไหมนะ ชิปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยมันปีนมันปีนได้ด้วยเออ ชิปแล้วมันมีปืนด้วยป่ะเอ้าเพื่อนเราตายแล้วคนนึงเพื่อนโอ้โหมึงใจสู้จังวะ เอาละขอขอขอใส่เชื้อเพลิงหน่อยนะระหว่างนี้ นี่นี่เพื่อนเรายังรอดอยู่เหรอสุดว่ะ โคตรเจ๋งอ่ะอุ้ย ไม่ไหวว่ะผมไม่ตายโอเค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 เช้าพอดีเอ่อเพื่อนเราโอเคไม่โอเคเพื่อนกูตุยเพื่อนช่วยไม่ได้ว่ะ ช่วยได้ไหมโอ้แค่เลือดกูกูก็ลำบากแล้วมันเดินมาแล้วแค่เลือดกูก็ลำบากแล้วมันมาแล้วอุ้ยปืน ชิปขอเอานี่ตัวสุดท้ายไปละไปละไม่ยุ่งละไม่ยุ่งละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามมามันตามมา ไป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 ไม่สนละไม่สนละไปเลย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 ใส่เชื้อเพลิงแล้วไปเลย โอเคไปลุย Come on bro ไปกันเด้อ ขอโทษที่บอกเพื่อนช่วยไม่ได้ว่ะ สุดท้ายการเดินทางก็เหลือแต่ผมคนเดียวแล้วสินะเอ้ย แล้วเจออีกแล้วขอละตรงนี้ ปลอดภัยไหมเนี่ย เอ่อ ปลอดภัยไหมวะ เฮ้ยแต่มันเหมือนตอนแรกที่เรามาเลยนี่หว่าน่าจะปลอดภัย ลงละโอเค อ๋อเป็นร้านแวะซื้อของเหมือนเดิมฮะผมแล้วก็เหมือนผมเห็นมีม้าม้าสองตัวสามตัว ผมอยากรู้ว่าผมจัดการมันได้เปล่าได้เหรอ แจ๋วดีนี้มานี่ นี่ไงเอออย่าบอกนะว่าม้าพวกนี้เป็นเชื้อเพลิงติดตั้งอันเพื่อขี่ ม้ามันจะเป็นต้องขี่ก็ได้ผมเพราะฉะนั้น ตืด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 เคยเห็นม้าตีลังกากลับหลังไหมครับผมฮอนเนาะโคตรเทพมันรูปทรงแปลกๆนะเอ้ยโอเคมืดเอาล่ะแถวนี้ปลอดภัยแน่นอนเราอยู่กับคนนี้คุ้มกันอย่างดีเชื่อผม อุ้ยเอามีฟ้าผ่าด้วยโอเคเข้าไปแอบก่อนเด้อแม่พอเช้าแล้วก็มุดขึ้นมาเลยนะครับผมโอเคปะ ได้เวลาออกเดินทางละ let's go เอาล่ะได้โปรดพีทน้ำมันเหลือครึ่งหนึ่งแล้วน้ำมันเราเติมไม่ได้ว่ะเหมือนถ่านจะเป็นตัวเลือกที่ดีสุดนะ แต่มันไม่มีถ่านไงอุ้ยมีบ้านจอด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 เอียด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 โอเคปะยังไงก็มีซอมบี้อยู่ละถ้าตามเกมมาดัสซี่ทิปอะนะเอาไม่มีว่ะไม่มีก็ผีดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยตอนเช้ามันเดินช้าครับผมแต่ตอนกลางคืนมันเดินไว เอาติดบั๊กก็สวยดิ ติดบั๊กก็สวยมานี่มา เอาเดินติดเหรอเดินติดก็สวยเหมือนกัน เออนั่นมีอะไรบ้างต้องการกัปตันเพรสกอต กำลังเสร็จสิ้นการสร้างฐานหนึ่งร้อยห้าสิบโอ้โหเชื้อเพลิงเปอร์เตอร์ดีเลยปะ เดี๋ยวเราเติมเชื้อเพลิงอุ้ย ไอพวกคาวบอยตรงนั้นน่ะเหมือนเราจะแวะบ้านตรงนั้นไม่ได้ละโอเคครับผม ตืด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 โอ้เลิกเล่นเถอะ มันตืดตืดตืดได้ทุกอย่างเลยเหรอ โอ้โหเสบียงโคตรเยอะจริงๆเนี่ยเออนั่น ว่าจะไม่ให้คนแบกแต่มันไม่เหลือใครให้แบกแล้วอ่ะ นี่ครับผมของที่เรามาได้มาในวันนี้เริ่มจากซอมบี้ก่อนเลย ไปไอ้หนูไป โอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันไปเดินทางเลยดีกว่า เอ้ยแน่จริงโอ้โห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 โอ้ดีนะ ดีนะไม่คิดจอดตรงนั้นน่ะ เอ่อขอขอแวะบ้านตรงนี้ได้เปล่าโอ้มันตามมาอยู่เว้ยไม่ได้ว่ะ ต้องไปเรื่อยๆ งั้นขอแวะตรงนี้นะไม่ใช่บ้านสิมันเป็นสถานีแบบหมอคลินิกเฮ้อคลินิกกลายพันธุ์ด้วยเนี่ย ดีมากที่ตอนเช้ายังเชื่องช้าอยู่ เออเรียบร้อยไปดูของดิ โอ้โหแล้วมันมีผ้าพันแผลเว้ย เพื่อนไม่อยู่แล้วเว้ยน้ำมันงูเชื้อเพลิงไปเอาแค่นี้อย่างเดียวผมว่ามันน่าจะมืดแล้วแหละ เฮ้ย เอามืดจนได้ตรงนั้นก็มีหมู่บ้านอีก คงไม่ใช่หมู่บ้านคาวบอยแบบนั้นอีกนะที่มันมีปืนอ่ะ หรือว่าใช่วะเฮ้ยแต่ไม่ไม่มีคนนะ จัดไหม ลุยเลยไหมโอ้มีซอมบี้ไปก่อนเถอะเฮ้ยน้ำมันจะหมดเฮ้ย ชิปแล้วอุ้ยแต่เรามาเจอนี้พอดี จุด save ใช่ไหมเนี่ย สวยจัดแต่ทำไมมันมืดจังวะโอเค ปลอดภัยละอ่ามาจุด save ที่สามไปใส่เชื้อเพลิง เราไม่เหลืออะไรแล้วครับผมเราจะเดินทางยาวๆฮะตอนนี้ ไม่ต้องรออะไร ไม่ต้องเอาอะไรเพิ่ม เฮ้ยมันมีม้าปะวะเออช่างมันเถอะไปเถอะ เรียบร้อยน้ำมันหมดอุ้ยมีบ้านตรงนั้นพอดีแต่ว่า เฮ้ย เจอศึกเด็ดอีกแล้วสินะมาเราไม่เหลืออะไรละเหลือผ้าพันแผลอยู่จัดจัดเลย เฮ้ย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  วิ่งเร็วจังวิ่งเร็ว วิ่งเร็วอ่ะวิ่งเร็วจังอ่ะเอ้ยนี่ไง อุ้ยซอมบี้บางตัวก็แข็งแกร่งใช่ไหม เออล้มล้มสองล้มสองอ่ะน้ำมันงูกินกินกินแล้วทำไงได้อ่ะดื่ม อ๋อดื่มเพิ่มเลือดโอ้โหไม่ไม่น่ากินเลยว่ะเพิ่มอย่างเยอะ นี่ไงมาดิโอ้แล้วคนนี้เขามีชุดเกราะมานี่ นี่ไงนี่ไงโอ้มีชุดเกราะก็ไรประโยชน์มานี่ เออ เออสวยเอาละ มีเท่าไหร่มาให้หมดเลยมา มาดิ อุ้ยตัวนี้เร็วตัวนี้เร็วตัวนี้เร็วเร็วเหรอเร็วเหรอเร็ว เร็วก็มา เฮ้ยตัวนี้มีปืน ปืนก็มาเราแค่ต้องเล่นวนเราต้องเล่นยิงวนยิงวนเดี๋ยวเดี๋ยว ผ้าพันแผลขอขอผ้าพันแผลก่อนได้ไหมอ่ะขอน้ำมันงูก่อนเด้อกูดื่มแล้วกูดื่มแล้ว เฮ้ยมึงขี้โกงเว้ยขี้โกงเว้ยนี่ไงโอ้ยแม่งมีปืนเว้ยขอขอปืนได้ไหมล่ะขอปืนได้ไหมล่ะมันไม่ให้ปืนเว้ยมันเอาปืนจุ่มดินเลยเว้ย ทำไมมันเยอะจังวะแถวนี้ เยอะก็มาไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวนี่ไง นี่ไงนี่ อืม อืมเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าให้มันโจมตีได้ดิ โอเค เอ้ยตัวนี้อีกแล้วเหรอนี่ไงนี่ไง ล้มล้ม ล้มไปดิอุ้ย ล้มไปดิล้มไปเอ้ยอุ้ยอุ้ยตัวพวกนี้อันตรายเหมือนกันว่ะประมาทไม่ได้เลยอย่าให้มันใกล้ไม่ได้นะ นี่ไงนี่ไง นี่ไงโอเคผ้าพันแผลขอลองใช้ดิ เอากดค้างเหรอโอเค โอโอเคใช้ได้อยู่ผ้าพันแผลโอเคตัวนี้มีของครับผม มีอยู่มีอยู่อุยทาน เอาแค่นี้แหละไปแล้วเด้อ แม่ดูนี่สิครับผมผลงานที่ผมทำเอาไว้โคตรเทพเลยว่ะมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว ใส่เดียวโคตรเยอะเลยอ่ะ โอเคอันนี้ใส่อันนึงไปอีกอันนึงอีกอันเดียวเออนั่นไปลุยกันต่อ แหมต้องขอบคุณน้ำมันตางูจริงๆเฮ้ยตัวนี้มีบ้านแวะหน่อยไหม แวะสิครับรออะไรแต่ว่าซอมบี้ตอนกลางคืนมันอันตรายมากเลยนะ เฮ้ยแต่วันนี้พระจันทร์ไม่ค่อยมืดเอ้ยไม่ค่อยมืดก็เห็นอุ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยไม่เคยเห็น เอ้ยเอ้ยใช้น้ำมันก่อนอะไรอ่า นี่ตัวอะไรวะ เอาละครับผมเขาซื้ออะไรกันอยู่เนี่ยเฮ้ยมีตังค์ซื้อปืนนั่นด้วยเหรอ ไม่พอเว้ยอ้าวมันมีตังค์ฮอดซื้อกระสุนปืน ไอ้พวกเทพทูเนี่ยมาขึ้นกันเถอะ ไอ้คนนี้ยังเอ่อ <laughs> อัธยาศัยดีเดี๋ยวไปสักครึ่งทางก่อนเดี๋ยวรู้เรื่องเลยใช่ไหมหนู Roblox คุมโทนใช่ไหมเอาล่ะกฎข้อแรกคือห้ามกระโดดไม่งั้นมันจะเป็นอย่างงี้ อุ้ย โอ้ยเอาตกตกกูตกจริงเลยรอบนี้ <laughs> มัวแต่เล่น เฮ้ยเอาเดี๋ยว ทำไมพวกนี้มันถึงรู้ล่ะว่าผมตกมันเล่นด้วยกันแน่เลยผมว่า ทุกคนว่าไหม ผมตกแล้วมันรู้ทันทีเลยว่ะเออมันน่าจะแบบเอาโทรศัพท์มาเล่นด้วยกันคิดว่านะ เอาล่ะเวลาต่อฮะ นาฬิกาตายปะเนี่ย โอ้โหรางตายไม่พอนาฬิกาตุยด้วยเฮ้ยเดี๋ยวแล้วนายมียาได้ไงอ่ะ โคตรเจ๋งอ่ะแต่กูมีพวกขึ้นสนิมไปกันต่อเฮ้ยอันนั้นบ้านปะ ถ้าบ้านก็ค่อยสวยหน่อยโอเคเป็นบ้านที่เราอยู่แต่ว่าเราน่าจะ มันน่าจะมืดก่อนตอนนี้เอ้ย เอามึงโดดอ่ะ <laughs> โอเค ไปเราแวะก่อนดีกว่าครับผม เอาละครับผมอุ้ย มีของแบบนี้ด้วยเหรอผมขอยัดเก็บขอยัดเก็บยังไม่ทันเก็บเลยทิ้งของไปแล้วอ่ะ เอ่ออุ้ยแม่งมีปืนไว้สุดจัดขอเก็บไว้กับตัวด้วย <laughs> มีใครเก็บปะโอเคมันเก็บเดี๋ยวผมเก็บอันนี้เองก็ได้โอเคป่ะ เฮ้ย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 มันล่วงเฮ้ยล่วงล่วงล่วง พวกนี้กาน้ำขยะอ๋อทิ้งขยะสินะ <laughs> ลุงจะเก็บมาทำไมวะ เออผมอยากรู้ไอ้ข้างบนนี้คืออะไร สวิตช์เหรอ อ๋อไม่ใช่ อ้าวมืดแล้ว ไปได้แค่นี้เองเหรอ น้ำมันหมดเอ้ยแต่ตรงนั้นมีบ้านสำรวจไหมได้ข่าวมาว่าตอนกลางคืนซอมบี้ เอาไปไหนวะ ไม่มี โอเค อย่างน้อยก็มีไฟครับผม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ฮะ ผมได้ไฟมาสบายแล้วตอนนี้ เราปักเชื่อมไว้ตรงนี้ดีกว่า เอ่อ นี่นี่นี่เชื่อมเปาะโอเค เรียบร้อยสว่าง เอาเพื่อนล้มไม่เป็นไรเว้ยกูมีผ้าพันแผลไว้ใช้ไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอจัดการต้องตีมันก่อนดิไม่งั้นกูตายเองเนี่ย ดื่มน้ำมันงู นี่ไง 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 เออ โอเค เพื่อนเพื่อนล้มเพื่อนล้มช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนชุดว่าไหนอยู่ตรงไหนอ่ะ ชุบไปเหรอ เอ้าอ๋อชุบแล้วโอเคสบายใจแล้วกู เปิดโอ้ของโคตรดี เก็บเลยไหม เอาเลยไหมอ๋อไม่ต้องเอาเนาะ อ๋อคืนเจ้าของสินะโอเคช่างมันไปสิรออะไร จัดเลยหมู่บ้านแบบเนี้ยเอาไม่สนใจสินะเออ คิดดีแล้วล่ะที่ไม่สนใจบ๊ายบายครับพวกหนู แล้วเจอกันแวะนี้ก็ได้ โอ้โหข้างหน้าก็เป็นที่ save แล้วสบายขอแวะตรงนี้ก่อนเด้อ อะไรรอบรอบนั้นผมผมเจอพอดีแล้วผมไม่ได้แวะไงอันนี้เราลองแวะดูเอามันไม่ใช่ป้อมปราการเหรอ เออมาเล่นสามตานี่แบบเจออะไรเยอะๆเพียบเลยเอาล่ะทางเข้าอยู่ทางไหนวะ <laughs> สงสัยต้องพังหน้าต่างเข้าไป โอ้โห ของโคตรเยอะอันนั้นทองวะเนี่ย อุ้ยของเยอะจริง แต่ว่า ของเยอะๆต้องแฝงอะไรกับอันตรายมาแน่นอนเลยครับแต่มันไม่มีซอมบี้สักตัวเลยเว้ย เอ้า ทางเข้าอยู่ไหนวะอ๋อทางเข้าตรงนี้คุณเดินอ้อมทำไมเนี่ยโอเค โอ้โห ของโคตรเยอะยังเป็นร้านเกมเก่าเนี่ยเอาล่ะแท่งดูดสายฟ้า ดึงดูดสายฟ้าโอเคฮะ ฟ้าจะผ่าหัวกูตายไหมเนี่ยแต่มันแบบใช้งานได้อยู่เลยยังมีไฟฟ้าอยู่เลยของดีมาแถวนี้สุดจัดในห้องนี้ ฮะ สมองในกระป๋องอุ้ยนี่เชื้อเพลิงได้สวยครับแขนหมาป่าไอตอนนั้นที่ผมเจอหมาป่าจริงด้วย ห่วยเขาจะไปกันแล้วยังสำรวจไม่หมดเลยขอนิดนึงขอนิดนึง เอาล่ะหนังสือเนี่ยอย่างน้อยขอหนังสือก็ได้โอเคเรียบร้อยแม่งไม่รอเลยเว้ยเราต้องไม่เป็นไรเพราะว่าเรามันอยู่ใกล้จุด save ไงสบายผมเพิ่งรู้วิธีใช้งานกระเป๋าเหมือนกันคือว่าโคตรดีครับผมห่วยมึงจะรอกูทำไมวะจะไปก็ไปสิเฮ้ย กูโดนด่าชัวร์เลย เม็กซิโกเจ็ดสิบกิโลเมตร อ๋อนี่คือเราเดินทางไปเม็กซิโกเหรอดูดิมีหนังสือ เอาไหมเนี่ยหนังสือเนี่ย เชื้อเพลิงชั้นดีนะเว้ยนี่นี่มีแขนหมาป่าด้วยเอาเปล่า เนี่ยนั่นแหละโอ้โหแขนมันโคตรกำยำอ่ะตึ๊บตึ๊บตึ๊บเอาล่ะมีคุณค่าเฮ้ยเราไปขายได้สิใช่ไหม เราขายได้ปะ เฮ้ยทำอะไรกัน วางอาชญากร โอ้ ไออันนั้นที่ผม โอ้เออว่า เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เออเว้ย <laughs> อ๋ออันนี้คือเพื่อซื้อ อ้าว อ๋อซอมบี้เข้ามาใช่ปะ <laughs> นึกว่าเพื่อนโดนยิง อันนี้ขายปะ ขายไหมนะร้านเนี้ย เฮ้ย เกลียดเกมนี้ นี่ไง ลากเออโอ้โหสองร้อยเลยเหรอ สุดจัด ไอ้เหี้ยคนที่ดูคลิปนี้แบบ เขาหัวร้อนตายแล้วถ้าผมไม่เก็บไอ้พวกนี้ตอนแรก ก่อนไปขอซื้อปืนก่อนได้เปล่า นะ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 ขอซื้อปืนก่อนนะนะนะซื้อ แล้วกระสุนปืนอันไหนวะ ใช่อันนี้มันเนี่ย ซื้อ มันใช่อันเดียวกันไหมเนี่ย เออ น่าจะใช่ น่าจะใช่ โอเค งั้นขออีกอันหนึ่งขออีกอันหนึ่ง ขออีกอันหนึ่งขออีกอันหนึ่ง เฮ้ยรวยจริงรวยจริง มันยิงกันตายไหมเนี่ยอยากรู้ โอ้ไม่เป็นไรเว้ยโอ้แย่ว่ะ แล้วถ้าผมยิงพวกเดียวกันล่ะ อุ้ย อาม อามชิปอาม นี่ไง อย่าใส่ใจเลยเพื่อนกูมีเจ็ดสิบสองนัด เฮ้ยหมาป่านี่ใช่ไหมยิงแม่งเลยมานี่นี่นี่มานี่ไง ทำอะไรกูไว้ฮะรอบนั้นทำอะไรกูไว้นี่ ถ้าปืนชักกระสุนมานะนี่ไงไม่ล้มวะ เออนี่แวมไพร์จาก อุ้ย อ้าวแวมไพร์มึงมามึงมาเอ้ยมีคนช่วยยิงเหรอ โหเป็นพุนเลยเว้ยเชื้อเพลิงมีคุณค่ามีคุณค่าก็จัดสิครับดูซิแวมไพร์มันจะได้สักกี่บาทเชียว สิบห้าบาทคุณค่าบันป้ามึงน้ำมันงูมันจะ โอ้ เยอะอยู่แต่ก็คุ้มอย่าซื้อถ่านซื้อถ่านบ้างดีกว่าถ่านนี่ก็จำเป็นซื้อมาเยอะๆเลย เฮ้ยระดาบเนี่ยอยากได้ดาบอะระยะประชิดแบบขอคมๆเลยอะซื้อได้ไหม ซื้อได้เว้ยเฮ้ยซื้อได้เออดาบ โคตรเท่ขอขอซื้อกันหนึ่งขอซื้อกันหนึ่งโอ้ตังค์เหลือๆใช้คุ้มเลยแล้วกูไม่กลับมาเล่นเกมนี้อีกแล้วเก็บเก็บไม่ใช่เพื่อนหนีกูไปแล้ววะยังยังผมผมขอลองดีหน่อย เฮ้ย นึกมีความเป็นคนอยู่ไหมเนี่ยมึงเจ็บบ้างไหมเนี่ย โอ้โหเขา เฮ้ย ได้เวลาล้างแค้นได้เวลาล้างบาปจัดไหมกูมีปืนเว้ยกูมีปืนเว้ยยิงนี่ไงเอาแม่งว่าวเอาไม่สนใจเหรอเออมีปืนทั้งทีขอขอนัดหนึ่งขอนัดหนึ่ง โดนปะวะ <laughs> โอ้โหมืดแล้วอ่ะเออผมไม่มีฐานไม่มีฐานสักก้อนผมใส่ไปหมดแล้วไม่เป็นไร สบายตอนนี้ได้สมองมนุษย์มา บรรยากาศยามเย็น เอ้าแล้วใครขับยาวๆครับผมรอบนี้เราจะไปได้สัก อ้าวอ๋อมา save ก่อนใช่ไหมโอเคกันถ้า save ก่อนก็จะได้รอเพื่อนไงเอ้ยไอ้หนูรู้อะไรไหม ตืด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 มีตัวตามหลังมาเพื่อน อัศวินขี่ม้าขาวนี่ไง ผมอยากมีเรื่องอะไรพวกนี้วะ อุ้ยอ๋อถ้าโดนหัวคือนัดเดียวตายเหรอตังเหลือๆขอซื้อกระสุนเพิ่ม เจ็บดิเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเก็บหมดแล้วเหรอโอเคซากซอมบี้พวกนี้โอเคเพื่อนเพื่อนเก็บ เราเราเก็บเชือกก็ได้ปะ อันนี้ขยะ เก็บแล้วกันเออเอาไปตกแต่งรถใช่ไหมกูรู้ไม่ได้ไปสักทีผมรอพวกมันต่อเติมรถไฟอยู่เนี่ยไปกันต่ออุ้ยอยู่อยู่กับพวกนี้แบบสบายใจเยอะ เฮ้ยแวะแวะสี่รออะไรเฮ้ยแต่บ้านตรงนู้นน่าแวะกว่าว่ะ โอเคสบายมียาเพิ่มมีหนังสืออันนี้เอาไปด้วยดีกว่าเจอกันเจอกันเจอกันบ้านตรงนี้อุ้ยมีปืนนี่มา นี่ไง นี่ไง นี่ไงล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ขึ้นด้วยขึ้นด้วยกูไม่ไหวกูไม่ไหว ขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นละขึ้นละไปเลยไปเลยไปเลย อุ้ย เอ่อ อ๋อมันมีสายล่อฟ้าตรงนั้นนี่หว่า อ๋อเวลาเวลาจะตรงครับผมแต่ว่ามันไม่ไม่ใช่เวลาเขาพยายามทำเวลาเป็นภาษาอังกฤษอะ ไป วันนี้เราต้องไปถึงห้าหมื่นเมตรอุ้ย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 อ่ามึงมึงวอนหาเรื่องเหรอ วอนหาเรื่องวอนหาเรื่องนี่ไงล้มไปตัวหนึ่ง มองไม่เห็นหรอก โอเคเช้าเช้าเช้าอ้าวออกเกมแล้วคนหนึ่งสงสัยแบตจะหมดมาหนูเหลือแค่เราสองคนพ่อหนุ่มคุมโทนหมาป่ามาไอตัวนี้ไงที่มันทำผมรอบที่เอาไม่โดนไหม นี่ไงอุ้ยไม่เข้าเลยเหรอ ไอพวกนี้แหละมันมันทำผมรอบที่แล้วนี่ไง เฮ้ย โทษทีกูเบิดยิงปืนนี่ นี่ เอ้ย กูตายกูตายกูตายทิ้งปืนเปิดทิ้งปืนเว้ยเปิดทิ้งปืนเว้ย แล้วมันงูดื่มดื่มเพราะมันแพ้ใช้ใช้อ่า เพื่อนกูพาเพื่อนมาตาย มา ผมพาเพื่อนมาตาย อย่าบอกนะเพื่อนผมว่าเพื่อนไม่รอดว่ะ ของเพื่อนใช้ผ้าพันแผล โอ้โหกูพาเพื่อนมาตาย เรียบร้อยเพื่อน ไม่ไหวว่ะอุ้ยตรงนี้มีปราสาทด้วยโอ้ กูยังไหวอยู่ ยังไหว ยังไหว อ่าออกเกมไปแล้ว ไอ้ยี่หายเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยปืนหลุดมือ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไม่อยากเชื่อ ปืนหลุดมือเว้ย